ไทยเลเบอร์สวัสดีค่ะ หากคุณกำลังมองหาผู้เชี่ยวชาญด้านการขอใบอนุญาตทำงานของชาวต่างชาติ ที่ต้องการทำงานในประเทศไทย ต้องที่ไทยเลเบอร์เท่านั้น เพราะเราพร้อมให้บริการอย่างครบวงจรในการจัดเตรียมเอกสารสำคัญสำหรับชาวต่างชาติที่ต้องการทำงานในประเทศไทย หนึ่ง วีซ่าประเภท Non-B ในการทำงานและติดต่อธุรกิจ สอง ใบอนุญาตทำงาน บริการของเราครอบคลุมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การให้คำปรึกษา การจัดการเอกสารอย่างเป็นระบบ ไปจนถึงการยื่นขออย่างถูกต้องตามกฎหมาย มั่นใจได้ว่าในทุกๆขั้นตอนจะได้รับการดูแลอย่างราบรื่น ถูกต้อง และมืออาชีพ สนใจปรึกษาได้ฟรี ติดต่อเราได้ที่ Official Account at T L B ศูนย์เจ็ด at T L B ศูนย์เจ็ด อย่าลืมใส่แอดนำหน้านะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง หกสองสี่ สี่สี่สี่หนึ่ง ศูนย์หกสอง หกสองสี่ สี่สี่สี่หนึ่ง มั่นใจในบริการ เชี่ยวชาญ เชื่อถือได้ เรื่องแรงงานต่างชาติ ให้เราดูแลคุณนะคะ ไทยเลเบอร์ ขอบคุณค่ะ